ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำส่วนราชการประกอบพิธีบวงสรวงและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดกาญจนบุรีในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2566 เพื่อความเป็นสิริมงคลและให้การจัดงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ร้อยโททศพล ไชยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2566 พร้อมด้วยนายรณภพ เวียงสิมมา นายอธิสรรค์ อินตราหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2566 ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้ประกอบพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และที่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 3 พระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวจังหวัดกาญจนบุรีในการสร้างเมืองกาญจนบุรีสร้างความเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันจากนั้นได้ประกอบพิธีบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และประกอบพิธีกรรมทางศาสนาบริเวณลานโพเชิงสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับและเหล่าเชลยศึกที่เสียชีวิตในการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นสะพานที่สำคัญที่สุดของเส้นทางรถไฟสายมรณะในสมัยสงครามโลกครั้งที่2สำหรับพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้เพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ได้คุ้มครองปกป้องให้การดำเนินการจัดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี 2566 ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 ธันวาคม 2566 ให้การจัดงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีซึ่งงานนี้ถือเป็นงานประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ให้ผู้มาเที่ยวชมงานได้ศึกษาและรู้จักจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะที่เป็นที่ตั้งอนุสรณ์สถานแห่งสงครามโลกครั้งที่2อีกด้วย
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา ทิสาภาเค ภูมิภาคเขตนี้ ด้วยวัน
พิธีสงฆ์นะครับในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแคว
มะยัง ภันเต วิสุงวิ
ธังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจ
อทินนาทานา เวระ ปฏิตวานิรุชันติ
การบวงสรวงและประกอบพิธีสงฆ์นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับก็ได้ร่วมกับชาวกาญจนบุรีจัดพิธีบวงสรวงงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับและเรา